ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เดี๋ยววันนี้ออกไปส่งสมุนไพรนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็มีปวดเท้านะครับ
ชามือชา
ชามือชาเท้านะครับร้าวลงไปนะครับด้านหลังนะครับ แล้วก็ ไส้เลื่อนนะครับ สองชุดนะครับอย่างละหนึ่งท่านอย่างละหนึ่งชุด แล้วก็บำรุงสเปิร์มสามถุงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่มีอาการนอกเหนือดังที่กล่าวมานะครับก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับเราขายสมุนไพรแล้วก็จัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับเท่านั้นนะครับอาอย่าลืมนะครับท่านใดที่มีลูกยากอยากมีลูกต้องการบำรุงสเปิร์มเพิ่มน้ำสเปิร์มนะครับแล้วก็ปรับสภาพมดลูกนะครับหรือท่านใดที่มีอาการนะครับเป็นโรคไทรอยด์นะครับไม่ว่าจะเป็นตาโปนคอพวกนะครับ ไทรอยด์ฮาชิโมโตะนะครับแล้วก็เป็นไตนะครับก็สามารถนะครับ โทรมาปรึกษากันได้นะครับเราจะจัดสมุนไพรตามอาการนะครับสนใจอย่าลืมสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ แปด สี่นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอ ไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปส่งสมุนไพรแล้วนะครับสวัสดีครับ